สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ เมื่อนี้ครับนี่มาชี้เป้ารถเก๋งอีโคคาร์รถสไตล์ใส่งานประหยัดประหยัดครับ คันน้อยๆเข้าได้ทุกตรอกซอกซอย เมื่อนี้ครับนี่มาเบิ่งครับมาชมกันเบิ่งก่อนว่ารถคันอีโคคาร์ <laughs> รถประหยัดน้ำมันนี่ครับนี่จะเป็น Mitsubishi นะครับ Mirage แต่ว่าปีค่อนข้างสูงนะครับอ่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอาตามเบิ่งครับผม นี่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 ครับนี่ ตัวนี้ครับสีฟ้าครับเพิ่นเอิ้นรถนางฟ้า <laughs> สีฟ้าสวยๆครับเออเอาเบิ่งภายนอกสะก่อนรูปร่างหน้าตาสวยๆเอาการอยู่นะครับล้อแม็กตัวนี้ใส่มาให้พร้อมปกติรุ่นนี้ตัวนี้เป็นล้อกระทะนะครับแต่นี่ใส่เป็นล้อแม็กโปรตอน <laughs> ใส่งานได้อีกโดนนะครับดอกยางนี่หนานะครับเพิ่นดอกยางบางนะครับแต่ว่าสีนี่บางๆครับสีบางๆนี่สีบางๆนะครับกระจกแต่งวัยรุ่นทำกินมาเรียบร้อยเป็นแคปล่าครับกระจกน้อยๆเลี้ยวเห็นนี่แบบใสเจ้าเลยล่ะครับนี่คันน้อยๆจังสี่กว้างนะครับกว้างขวางครับนี่รอบข้างมีตำหนินิดๆน้อยๆนี่ครับด้านท้ายรถตรงนี้นะครับอาจจะไปขูดไปเขียดหยังมาเนี่ยอันนี้ก็ต้องเบิ่งพิจารณากันเอานะครับสำหรับรถเก๋งอีโก้ค่าคันนี้เนาะนี่นะครับนี่ตัวนี้เป็นสไตล์อ่าหาประตูครับ <laughs> นี่ตัวนี้คันเล็กๆน้อยๆสามารถเข้าได้ทุกตอกซอกซอยอ่าเป็นรถสามสูบครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเป็นเก๋งสไตล์อ่าอีโก้คาร์ประหยัดนะครับตัวนี้แต่ว่ารถคันนี้บอกก่อนว่าเป็นรถเคยเปลี่ยนสีมาแล้วเดิมเพิ่นเนี่ยครับจะเป็นสี ม่วงนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็คือมาเปลี่ยนสีภายนอกเป็นสีฟ้าครับตามคู่มืออ่าลงเล่มเรียบร้อยครับนี่สำหรับเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนาะนี่ภายนอกสวยๆรถสไตล์หาประตูปีนี่สูงๆไม่ๆครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับนี่นี่ตัวนี้คันนี้นะครับสวยครับนี่เอากุญแจรีโมทครับเส้นทันรอกครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแต่งนะครับเอาผ้าท่านผู้ชมเบิ่งภายในไปพร้อมครับนี่ชมกันไปนํ เดี๋ยวมาติดรถสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งแต่ย้ำอีกนิดบอกอีกก้อนว่าขายตามสภาพนะครับขายกันตามสภาพรถบ้านๆ <laughs> รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับเกียร์แมนนวลว่ามันเกียร์ออโต้นะครับเกียร์กระปุกเพิ่นว่านะครับพวงมาลัยจังซี่ครับนี่ท่านหาเปลี่ยนได้นะครับพวงมาลัย นี่มันเป็นรถสไตล์วัยรุ่นทำกินเนาะครับเพิ่นก็เลยมีการมาการพังจักหน่อยอ่าเบาะก็เป็นเบาะผ้าธรรมดาครับอ่าค่อนข้างที่จะทำความสะอาดมีขันมีตอนจักหน่อย นี่ครับนี่ภายในส่วนหลังคานี่โอ้ บ่ต้องห่วงครับสะอาดครับหลังคาสะอาดมากนี่กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า พวงมาลัย power นี่ครับเกียร์กระเกียร์กระปุกเกียร์ manual เครื่องเสียงมีพร้อมครับนี่แอร์มีน้ำ แอร์เย็นเพลงเพราะเพิ่นว่าเนาะ <laughs> ครับนี่ผ้าปูเป็นลายสักหลาดอีกตั้งหากเอานี่ครับนี่ห้าประตูแฮชแบ็กนี่ครับสไตล์ประหยัดเงินประหยัดน้ำมันครับตัวนี้หมดประหยัดเงินประหยัดน้ำมันนะครับสไตล์นี่เป็นรถขับง่ายๆสบายคล่องตัวในเมือง นี่ท่านผู้ชมผู้สนใจ รีบจักหน่อยครับบอกเลยราคามื้อนี้ขายจำหน่ายกันบ่แพง นี่ตัวนี้ครับนี่เอาผ้าชมเบิ่งก่อนรอบคันสะเกินครับสิได้เปิดฝากระโปรง ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้พิจารณากันนี่ตัวนี้นะครับเอาเบิ่งเหลี่ยมก่อนครับนี่ ทะเบียนเงาๆครับภาษีหกแปด นี่นะครับเอาเบิ่งก่อนครับนี่ ปึ๊บ นี่นะครับ นี่ คันนี้นะครับนี่เป็นรถ นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่งครับนี่ เอาท่านผู้ชมผู้สนใจครับนี่ ตัวนี้เอกสารพร้อมโอน นะครับสำหรับรถเก๋ง เฮสรถเก๋งหาประตูเนาะเครื่องพันสองครับสามสูบ น้ำมันประหยัดสุดยอดเลย รุ่นนี้ประมาณยี่สิบโลลิตรแหละครับรุ่นนี้คิดว่านะครับ <laughs> เออเอาเปิดประตูให้ท่านดูก่อน ทั้งภายในภายนอกครับนี่ตามกรอบตามหิมครับสงสัยออกมาครั้งแรกเพิ่นสิว่าสีบ่ถูกโฉลกครับเพิ่นก็เลยไปเปลี่ยนเป็นสีใหม่เลย นี่ครับนี่ร่องรอยเม็ดอาร์คยังคือเก่าเหลือคือเดิมนะครับ เม็ดอาร์คมีเหมือนเดิม ตัวนี้นะครับท้ายนะครับนี่ รถคันนี้บ่เคยถูกชนหน้าชนหลังมานะครับแต่ว่าไปเปลี่ยนซื่อๆธรรมดาครับนี่ล้ออะไหล่ยังครบแต่ว่าเครื่องผู้ให้จักน้อยล้ออะไหล่ <laughs> เอานี่เดี๋ยวเปิดทั้งหน้าให้เบิ่งครับเม็ดอาร์คเม็ดเอิกยังคือเก่าคือเดิมนะครับสำหรับรถเก๋งคันนี้น่าใส่อีกคันหนึ่ง ก่อนอื่นบอกราคาก่อนเลยครับนี่ราคาพิเศษเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่อันนี้พร้อมโอนนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมโอนแต่ว่าท่านผู้ซื้อนะโอนเอาได้ครับค่าโอน อ่า ตัวนี้ก็คือท่านที่ซื้อลูกค้าซื้อเป็นผู้โอนเองนะครับบอกชัดเจนไว้ก่อนครับนี่ราคานี่บอกเลยว่า หาใส่ยากจักหน่อยครับนี่หาได้ที่ช่องแอ๋วนุแฟนเพจนี่ตัวนี้ครับนี่ นี่เครื่องครับนี่ห้องเครื่อง โอ้สุดยอดเลยครับนี่เอาขออนุญาตนะครับ เอาแนวค้ำก่อน นี่ เอาฝากระโปรงเดิมๆครับนี่มีมอกสติกเกอร์ยังคือเก่าคือเดิมให้เห็นครับนี่ว่ารถคันนี้นี่ยังเป็นของเดิมนะครับนี่แต่ว่าจอดไว้จักว่าขี้ดินขี้ดอนเพิ่นมาแต่ใส่ดอกฝากระโปรงบ่เคยแกะครับนี่แต่ว่าน็อตข้างนอกเออมีห้อยแกะอยู่ครับนี่ห้อยแกะอยู่เอาชมไปนำเบิ่งไปเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับนี่เบิ่งข้างนอกข้างล่างข้างๆช่วงทั้งตอกทั้งใต้ ครับนี่พิสูจน์กันเบิ่งเครื่องสามสูบ นี่ครับนี่เอา ท่านผู้ชมที่สนใจหารถไว้ใส่ไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนเป็นรถใส่งานในชีวิตไปจ่ายกับข้าวกับน้ำนี่คันหน้าเดิมๆนะครับคันน้อยๆนิดๆจังซี่นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่ารถประหยัดน้ำมันอ่าประหยัดฮอดค่าซ่อมค่าดูแลรักษาครับนี่เอาขายกันจำหน่ายราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับอ่าสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับเดี๋ยวให้รบกวนอาจารย์มาติดเครื่องให้เบิ่งก่อนครับนี่ นี่ติดเครื่องยนต์ นะครับรถวังหันกระเลียนมาฮ้อนๆนี่แหละครับ <laughs> แต่ว่านั่งทางในเย็นเนี่ยแอร์เย็นครับนี่ ปิดประตูโอ้ประตูกรึบๆครับบ่ย่อนประตูกรึบๆไม่หย่อนนะครับ นี่ อืม ท่อนี่ปลายท่อเป็นท่อแต่งนะครับ ปลายท่อเป็นท่อแต่งนี่เสียงอยากมวนจักน้อยบึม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 นิดนึงครับ เบิ่นเอิ้นว่าคันน้อยแต่เสียงแดงเสียงแรงเพิ่นว่า <laughs> นี่ นี่นะครับห้องเครื่องเครื่องมีปัญหาหยังบ่ครับอาจารย์ พอใช้บ่ครับ อ่าอันนี้เครื่องนี่อาจารย์เราบอกว่าพอใช้ครับนี่ถือว่าใช้งานได้เป็นรถ แอร์เย็นนะครับเนาะ อ่าเป็นรถที่ใช้งานแบบว่าเอ่อขายตามสภาพนะครับนี่เอาเครื่องกับจังซี่แหละครับนี่สามสูบติดทุกสูบนะครับ ปึ๊บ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 จังซี่แหละครับเสียงมวนๆเพราะว่ารถคันนี้เพิ่นเป็นรถเป็นรถถอดใส่มั้งถอดท่อพักนะครับก็เลยเสียงบ่ม่วนปานใด แต่สำหรับท่านที่เอาไปใช้งานเนาะแต่ว่าสำหรับท่านที่เอาไปซิ่งนี่โอ้เหยียบดังม่วนครับโบนโบนพุ่นแหละ <laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณครับ